ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง GGNS มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้ำนิ่ง ซึ่งเขาเป็นแฟนกับคนที่ชื่อเอก ซึ่งแฟนเขานั้นอยู่ในตัวเมือง GGNS และก่อนวันวาเลนไทน์1วัน น้ำนิ่ง ได้โทรหาเอกโอ้ชมวิวชมวิวโอ้ชมวิวอ่ะเฮ้ย บรรยากาศดีนะเอ้ยโทรศัพท์ดังโอ้โทรศัพท์
เดี๋ยวเย็นนี้น้ำนิ่งไปหาที่บ้านเอกนะ เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน
โอเคครับ เดี๋ยวจะเตรียมของรอนะครับ น้ำนิ่ง
จ้า เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
เมื่อน้ำนิ่งได้วางโทรศัพท์เสร็จ น้ำนิ่งก็ได้ออกจากบ้านเพื่อไปหา เอกที่เมือง GGNS เมื่อเวลาผ่านไปก็มาถึงตอนเย็น น้ำนิ่งก็ได้เดินทางมาถึงเมือง GGNS
เฮ้อ ถึงสักที เดินทางมาเหนื่อยจัง แต่ว่าบ้านเอกอยู่ไหนนะ งั้นโทรหาเอกให้มาหาดีกว่า
หนังสืออยู่ไหนวะ จะอ่าน หนังสือ หนังสือเอ้ยโทรศัพท์อะไรเนี่ย
ฮัลโหล เอก มาหาเขาหน่อยสิ ไปบ้านเอกไม่ถูกอ่ะ
อ๋อจ้าโอเคอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ตรงใจกลางเมืองเลยจ้า มาหาหน่อยสิ
จ้า เดี๋ยวอีก5 นาทีเจอกันนะ
จ้า เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
ผ่านไป5 นาที เอกก็ได้เดินมาถึงใจกลางเมือง GGNS ซึ่งมีผู้คนเดินไปเดินมา น้ำนิ่ง น้ำนิ่ง เอกอยู่นี่ เอกอยู่นี่
ไหนอ่ะ อ๋อ เจอแล้วจ้า
เป็นไงมั่งเอ่ยเหนื่อยหรือเปล่า
เหนื่อยมากเลย หิวด้วย
งั้นเดี๋ยวเอกจะพาไปเลี้ยงข้าวนะ
จ้า น่ารักจัง
เวลาต่อมา เอกกับน้ำนิ่งก็ได้เดินมาที่ร้านอาหาร
สวัสดีครับไม่ทราบมากี่ท่านครับ
สองท่านครับ
โอเคครับสองท่านใช่ไหมงั้นเชิญโต๊ะนี้เลยครับ
บรรยากาศดีจัง ว่าปะน้ำนิ่ง
หุย บรรยากาศดีมากๆเลย
ไม่ทราบว่าทั้งสองจะรับอะไรดีครับ
มีอะไรมั่งครับ
ร้านเรามีเป็ดปักกิ่งหูฉลามปลากระโดดกำแพงไม่ทราบว่าท่านจะรับอะไรดี
งั้นเอาซุปเห็ดมาสองที่ครับ
เอ้ยเราจะถามทำไมวะเนี่ยตกลงซุปเห็ดนะครับ
ครับ น้ำนิ่ง เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะพาไปวัดนะจ๊ะ จะพาไปทำบุญ
จ้า
หลังจากกินข้าวเสร็จ ก็เรียกบอยเก็บตังค์เพื่อจะไปวัด บอยเก็บตังค์ด้วยครับ
โอเคครับทั้งหมด350 บาทครับ
อ่ะครับ ที่เหลือติด ไปน้ำนิ่งไปวัดกัน
จ้า แต่ว่าไกลไหมอ่ะ
ไม่ไกลจ้า แค่นี้เอง
อ๋อ งั้นไปกัน
เวลาต่อมานั้นทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปวัด นี่ไงวัด GGNS สวยไหมจ๊ะ
ว้าว วัดสวยจังเลย
จ้าปะเข้าไปในวัดกัน
จ้า
ดอกไม้ยนต์มาไงว่า
นั่นสิ อยู่ตรงไหนเนอะ
นั่นไงนั่นไงเจอแล้วอยู่ข้างพระเลยแฮะ เดี๋ยวเอกไปหยิบมาให้นะ
จ้า เขาเอาสีเหลืองนะ เขาชอบสีเหลืองอะ
จ้าเอกชอบสีแดงงั้นเอาสีแดง แต่ว่าชอบคนละสีมันแปลกๆนะ
ช่างมันเถอะ มาไหว้พระกัน
จ้า ทั้งคู่ก็ได้วางดอกไม้ไว้หน้าพระ แล้วไหว้พระก่อนออกจากวัด
ขอให้มีความสุข
และเงินทองไหลมาเทมา และขอให้
และขอให้มีความรักสมหวังตลอดกาล
และตลอดไป
สาธุ
สาธุ เรามีของขวัญวันวาเลนไทน์ให้น้ำนิ่งด้วยนะ เดี๋ยวเราพาไปที่ที่หนึ่งนะ โอเคปะ
จ้า อยากรู้จังว่ามันคืออะไร แล้วเอกจะพาน้ำนิ่งไปที่ไหนหรอ
เดี๋ยวก็รู้เองจ้า เอกก็ได้พาน้ำนิ่งไปที่หน้าผาแห่งหนึ่ง ลืมตาได้แล้วจ้า
ว้าว เซอร์ไพรส์จัง
อันนี้แหละคือของขวัญวันวาเลนไทน์จ้า
ขอบใจนะเอก
ไม่เป็นไรจ้าน้ำนิ่ง
เราอยากพูดกับเอกอะไรบางอย่างได้ไหม
อะไรหรอ
เอก น้ำนิ่งรักเอกนะ สิ่งนี้มันไม่ใช่ประเด็นหลักของน้ำนิ่งเลย มันคือประเด็นรอง แต่ประเด็นหลักของน้ำนิ่งก็คือเอกนั่นแหละ เราอะไม่ขออะไรมากมายจากเอกหรอกนะ ขอให้ได้เจอเอก เราก็ดีใจแล้ว
จ้าซึ้งใจอย่างนั้นเรามานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะ
จ้า พระอาทิตย์สวยจังเลย รักเอกนะ
ทั้งคู่ก็ได้มีความรักสมหวังในวันวาเลนไทน์ เราขอให้ทุกคนนะครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ